ตอนนี้ผมเจอตลาดที่ผมเคยวิ่งเล่นสมัยเด็กแล้วนะฮะ ผมจำได้เพราะว่ามันจะมีบ้านเก่าๆแบบเนี้ยอยู่สองฝั่ง ซึ่งยังเหลืออยู่นะ ฝั่งนู้นยังเหลืออยู่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังอยู่เป็นแถบเลย ก็มันผ่านมาสี่สิบปีเนาะ ตลาดก็เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเมื่อก่อนมีคนขายของเต็มเลย ไม่ใช่อยู่ในลักษณะนี้ ตอนนี้โล่งมาก เมื่อก่อนอยู่ตรงนั้นอะ อยู่ตรงที่เขาขายขายของตรงนั้นเลยนะเมื่อก่อน โหไม่น่าเชื่อ ยังอยู่ ตะกี้ขับรถผ่านเห็นก็เลยโอเค แวะถ่ายให้ดูนะ นี่คือสภาพ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอาวิดีโอนี้ให้แม่ผมดู เพราะว่าแม่ผมก็คงอยากรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไง ล็อก ล็อกว่างมาก ไม่น่าเชื่อ ถ้าผมวิ่งเล่นอยู่ตรงเนี้ย ทุกวัน เด็กอะเนาะ แต่ว่าสภาพมันไม่ใช่แบบนี้นะ สภาพมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขาเหมือนกับทำใหม่ โอเค เราย้อนอดีตให้ทุกคนได้เห็นแล้ว ก็เดี๋ยวไปติดตามต่อว่าเราจะไปที่ไหนกันอีก